ชีวิตเราเนี่ยนะพลังชี่พลังชีวิตเนี่ยนะ พอมันมาผสมกับพลังงานควอนตัมเข้าเนี่ยนะ มันสามารถที่จะเชื่อมไปที่ พลังเรื่องของจิตได้จิตความคิดเนี่ย ซึ่งไอตัวพลังจิตตัวเนี้ยความคิดตัวเนี้ย เราเอาเป็น ตัวได ความคิดเนี้ยอย่าง MSR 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 สาวสวยรวยสุขอย่างเงี้ยเห็นไหม ก็คือเราก็ต้องใช้ความคิดใช่ไหม แต่เราต้องว่างๆนะคือว่างตรงเนี้ยไม่ใช่ว่างจากว่ามันมันมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้คิดเลยไม่ใช่ อย่างน้อยๆเราก็ต้องปรุงแต่งว่าพลังงานเป็นแสงสีขาวบริสุทธิ์หมุนเป็นเกลียวตามเข็มนาฬิกาอย่างเงี้ยนะ มันก็ความคิดนั่นแหละมันต้องคิดปรุงแต่งแต่ว่า มันว่างจากความโลภโกรธหลงทั้งหลายมันไม่มี คือมันไม่มีอัตตาตัวตน นะมันไม่คิดอะไรคิดอยู่แค่ มาสเตอร์พูดอะไรก็คิดตามคิดคิดคิดตาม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 ไปอย่างเงี้ยนะทำตามแค่นั้น นะ ทีนี้ของเราเนี่ยแค่เชื่อมกับเครื่องนะใช้พลังชีวิตเนี่ยเชื่อมกับเครื่องควอนตัมเอ็ก ไอ้เครื่องควอนตัมเอ็กเนี่ยมันใช้หลักการของฟิสิกส์ควอนตัมชั้นสูงนะเพื่อเชื่อมกับสนามพลังควอนตัมนะที่อยู่ ต่างมิติตรงเนี้ย ที่มันมีอยู่ในจักรวาลเนี่ยเยอะแยะหมดเลยนะ รอบๆตัวเราเนี่ยนะ ก็มาเชื่อมโยงกับพลังชีวิตนั่นแหละ นะทุกคน พอเห็นภาพนะ